หากยังจำกันได้เมื่อปีก่อนผมเคยเล่าเรื่องของปลา devil hole ซึ่งเป็นปลาที่ได้รับการปกป้องสูงสุดในอเมริกา มันอาศัยอยู่ในทะเลทรายร้อนที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่ยังมีปลาทะเลทรายอีกชนิดที่ชื่อว่า Owen Pupfish มันเคยถูกระบุว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่พวกมันกลับมาอีกครั้งเพราะถังน้ำเล็กๆ2ใบได้ช่วยพวกมันเอาไว้ และนี่คือเรื่องราวของปลาชนิดนี้ Owen Pupfish เป็นปลาขนาดเล็กที่มีสีน้ำเงินจนถึงสีน้ำตาลอ่อน มีถิ่นกำเนิดบริเวณน้ำพุในทะเลทรายแคลิฟอร์เนีย มันรอดพ้นจากการสูญพันธุ์ในเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2512 โดยนายฟิล ฟิสเตอร์ และถังน้ำ2ใบของเขา ในวันนั้นพิสเตอร์ซึ่งเป็นนักชีววิทยาสัตว์ป่าของรัฐ ได้ยินว่ามีบึงเล็กๆที่ชื่อว่าฟิสรูซึ่งเป็นหนึ่งในโอเอซิสธรรมชาติไม่กี่แห่งในหุบเขาโอเวนเวลีกำลังใกล้จะเหือดแห้งเต็มที เขารู้ดีว่าที่บึงแห่งนี้เป็นที่อยู่ของ Owen Pupfish ฝูงสุดท้ายของโลก ดังนั้นเขาจึงคว้าถังน้ำแล้วกระโดดขึ้นรถกระบะและขับผ่านพื้นดินแห้งๆ การขับรถจากสำนักงานของเขาไปแหล่งน้ำโดยปกติต้องใช้เวลา 15 นาที แต่เขารีบมาก เขาทำให้มันเหลือเพียง 10 นาที เขาจอดรถไว้ท่ามกลางฝุ่นควันจากนั้นเขาและลูกทีมกลุ่มเล็กๆ รีบช่วยกันจับปลาตัวเล็กๆ เขาพบว่ามีปลาอยู่ประมาณ 800 ตัว โดยในตอนแรกได้ย้ายพวกมันเอาไว้ในตะข่าย หลังจากนั้นพวกเขาก็พักเพื่อทานอาหารค่ำ เมื่อเขากลับมาที่แหล่งน้ำที่เกือบจะแห้ง ฟิสเตอร์ก็เห็นปลาตายเป็นจำนวนมาก เขาคิดว่าพวกมันคงขาดออกซิเจน หากไม่รีบแก้ไข Owen Pupfish ฝูงสุดท้ายของโลกจะต้องหายไปจากโลกแล้วจริงๆ เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นฟิสเตอร์รีบวิ่งไปที่รถของเขาคว้าถังและรีบวิ่งกลับมา เขาตักน้ำและปลาที่เหลือลงในถัง แล้วขับรถไปที่บ่ออีกแห่งเพื่อปล่อยปลาไว้ที่นั่น ในความมืดมิดด้วยมือแต่ละข้างที่ถือถังหนักๆ เขาเดินย่ำไปตามร่องลึกของทุ่งวัว ผ่านลวดหนาม โพรงหนู งูทะเลทรายที่ออกหากินในเวลากลางคืน เขาคิดถึงแต่ปลาโอเว่นและสงสัยว่าจะมีใครสนใจไหมว่าเขาได้ช่วยชีวิตปลาพวกนี้เอาไว้ ทั้งนี้ Owen Pupfish เป็นปลาขนาดเล็ก มันมีรูปร่างคล้ายกับปลา devil hole เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายที่ร้อนจัด มันสามารถอยู่ได้อย่างสบายแม้จะเป็นน้ำที่ร้อนถึง 33 องศาเซลเซียส และแม้จะเป็นหน้าหนาว มันก็ยังว่ายอยู่ใต้น้ำแข็งได้ แถมยังอยู่ได้ถ้ามันเจอกับน้ำเค็มกว่าทะเลถึง 4 เท่า ตัวเมียจะมีสีน้ำตาลมะกอก และตัวผู้จะมีสีน้ำเงินอมชมพู ยกเว้นในฤดูผสมพันธุ์ ตัวผู้จะมีสีฟ้าสดใส พวกมันเป็นสัตว์กินพืชที่ตะกระ โดยปกติมันจะกินสาหร่าย แต่ถ้าคุณโยนแผ่นสเต็กดิบๆลงไป มันก็ฉีกกินได้เช่นกัน Owen Pupfish สามารถวางไข่ได้เมื่ออายุเพียงไม่กี่เดือน แถมยังทำได้ 2 หรือ 3 รุ่นใน 1 ปี มันเป็นเรื่องน่าขันที่พวกมันใกล้สูญพันธุ์ พวกมันมีคุณลักษณะมากมายของสิ่งมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก และแม้แต่สายพันธุ์รุกรานก็อาจจะทำอะไรมันไม่ได้ เพราะดูเหมือนว่ามันเป็นปลาที่สามารถอยู่รอดได้ในทุกสภาพ แต่ในศตวรรษที่ 19 ผู้ตั้งถิ่นฐานผิวขาวเริ่มนำเข้าสายพันธุ์รุกรานเช่น กบบูฟ็อกและปลาแบส จนในปีพ.ศ.
2456 ส่วนแรกของระบบระบายน้ำลอสแอนเจลิสเสร็จสมบูรณ์ พวกเขาเริ่มเปลี่ยนเส้นทางน้ำจากหุบเขาโอเว่นไปยังลอสแอนเจลิส มันเป็นจุดเริ่มต้นการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในน้ำทั้งหมดที่หุบเขาโอเว่นส์ในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา หลังจาก Owen Pupfish รอดจากภัยพิบัติด้วยการย้ายมาอยู่ในถังน้ำ พวกมันได้รับการย้ายไปตามแหล่งน้ำต่างๆที่อยู่ทั่วหุบเขา ปลาพวกนี้เริ่มต้นด้วยจำนวนที่น้อยเพียงไม่กี่ตัว จนดูเหมือนจะประสบปัญหาเลือดชิด มันจึงมีความเสี่ยงต่อการผสมพันธุ์ แต่นักอนุรักษ์ก็ยังพยายามที่จะหาที่อยู่ถาวรให้กับพวกมัน แม้จนถึงตอนนี้จะพยายามมาแล้วมากกว่า 100 ครั้งก็ตาม สุดท้ายก็ยังคงต้องดูต่อไปว่าปลาชนิดนี้จะได้พบบ้านที่สงบสุขหรือไม่ และสถานะปัจจุบันของมันคือใกล้สูญพันธุ์ โดยคาดว่ามีประชากรในธรรมชาติหลักร้อยตัวเท่านั้น จากเรื่องนี้ทำให้ผมคิดว่าการที่เราจะลงมือทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี หรือแม้แต่ดูไม่น่าสนใจ สิ่งที่เราทำก็อาจจะส่งผลต่อไปในวันข้างหน้า อย่างเช่นการช่วยปลาโอเว่นในวันนั้น ก็ทำให้มีปลาโอเว่นเหลือรอดในวันนี้ ในไทยเองการเริ่มต้นเพาะพันธุ์ปลาบึกโดยกรมประมงก็เช่นกัน แม้ว่าจะใช้เวลานับ10 ปีกว่าจะประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่ทำมาก็ทำให้ประเทศไทยมีปลาบึกอยู่เต็มไปหมด แม้จะไม่ใช่ปลาในธรรมชาติก็ตาม เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Owen Pupfish ฝูงสุดท้ายของโลก สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย